สวัสดีครับสมชายมาดี MC ศูนย์คดนะครับ เจ้านายครับวันนี้เดี๋ยวเรา
ที่ศึกษาของเรานะครับ เราเลี้ยงช้างเสมือนสมาชิกในครอบครัว
มาดูบรรยากาศหลังฉากนะครับช่วงนี้ถึงฉากช้างชุดบาสเกตบอลแล้วครับผม
ความผูกพันคนกับช้างถือว่าเป็น
เริ่มแล้ว วันนี้นักท่องเที่ยวน้อยนะครับผม
อะไรที่คู่กันมา งานแสนงานครับผมนะครับเพราะชุมชนที่นี่ก็เคยออกไปครองช้างด้วยต้องป่าด้วยสมัยอดีตแล้วก็มาฝึกเลี้ยงเป็นช้างบ้านครับผมจากรุ่นสู่รุ่นจนถึงยุคปัจจุบัน
ประมาณ 30 ท่านได้นะครับ ฉากสุดท้ายเกือบฉากสุดท้ายแล้วครับ นี่โมเมครับ น้องโมเม น้องรัชตะครับ
นะครับพัฒนาการนะครับต้องเดินแบบนะครับคนนะครับในการออกมาแสดงโชว์ความสามารถรุ่นต่างๆ
ส่วนที่กำลังชุดก็น้องบ่อพลอยนะครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศหลังฉากครับ ฮัลโหล
นะครับ
สวัสดีครับ
คือสมัย
สบายดีไหมครับ
ก่อนก็จะ
ไม่สบายจะมาแสดงช้างได้บอก
เปลี่ยนพาหนะนะครับขนเสบียงนู่นนั่นต่างๆในยุคสมัยเปลี่ยนไปนะครับ
ใช่ไหม ไอด้าครับน้องไอด้าครับ มาถุงเงินครับ เนี่ยรอคิว
คนที่เดินทางสู่สงครามก็ควรเป็นช้างที่มีความสามารถแสนรู้
ลง สนามใช่ รอคิวลงสนาม
ลำเคียงเทศขี่เล็กช่างมาตามการ
รอชุดบาสรอชุดบาสนะครับ
ต่าง
ทางทองเงินช้างไทยครับ
ๆช่วยกันดูแลศึกษารัก
ช่องทองเงินช้างไทยครับ
ดูแลกันนะครับรักสัตว์ใหญ่สัตว์โต
นะครับน้องแสนคูณครับ
อย่างนี้แตกต่างกันแม้แต่พี่น้องช้างทุกคน
แสนคูณสวัสดีครับ โอ้สวัสดีครับแสนคูณนี่ถือบัตรรอไปแล้วครับถือบัตรรอไปแล้ว
ดูแลช้างอยู่ การบริโภคคนไทยต้องดูแล
เดี๋ยวลงสนามนะครับโอ้สายฟ้าครับนี่ เดี๋ยวไปดูสายฟ้านะเมื่อวานไลฟ์สดอยู่
เรา
ไลฟ์สดอาหารกันสายฟ้าจ้า สายฟ้าเอ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวยสวัสดีจ้าขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสายฟ้านะครับรอหลังฉากครับเดี๋ยวเราไปชุดบัสนะครับ ดูเต้านมก่อนดูนมก่อน ดูนมดูนมดูนมก่อน ตอนนี้ตั้งท้องได้15 เดือนแล้วครับนี่15 เดือนแล้วนะครับสายฟ้าตั้งท้องอีกแล้ว15 เดือนนะครับเต้านมครับ เต้านมตั้งใหญ่จับนม
ถ่ายตัวสุดอ่ะ
มาต่อไปครับน้องไฮล่า
ได้ต่อไป
จับนมไม่ได้ครับดู
ดูถ่ายตัวสุด
จับนมแล้วก็รู้สึกเสียวๆครับ
ดูความสองตุ๊กตุ๊กสองแบบ
หนึ่งสอง
นี่ครับเต้านมตั้งอย่างนี้ครับ ก็ตั้งท้องนะครับ กวานก็ขยันขยอให้ไปจับทางนู้นเลยจับทางนี้ก็พอแล้ว
เยี่ยม โอเคโอเค
นะครับป่าดาวครับ
โอเค ดูคนที่ตั้งตุ๊ก
ถึงเขาเอาอีก
โอ้เยี่ยวแตกเลยจับนมเยี่ยวแตกเลย
ต่อไปครับ
นี่ ทองคำครับทองคำ ทองคำครับ
น้องแสนคูณ
มาแล้วครับเข้าไหมเมื่อกี้เข้าไหมควาน เข้าไหมเมื่อกี้
แสนคู
เข้าไหม
ณ
ไม่เข้าครับพลาดอีกแล้วครับ
โอ้โหลีลาสุดยอดมากเลยครับแม่ไปดู
ขึ้นแล้ว
กันต่อดูกันต่อไม่ถึงนิดเดียวอีก
สายฟ้านะครับนี่เต้านมทางนี้ครับ เต้านมเป็นก้อนนะครับตั้งอย่างนี้คือช้างตั้งท้องนะครับ ต้องให้ตั้งแบบให้เห็นชัดเจนก่อนนะครับถึงจะรู้ว่าตั้งท้องนะฮะถ้าประมาณ 4-5 เดือนนี่ นะครับจะ ยังไม่รู้ยังไม่มีการลุ้นนะครับ
แน่นมากนะครับบางวันเราก็
ประมาณ10 เดือน 11 เดือนเนี่ยนะครับถึงจะมีก้อนนะครับให้เรารู้เลยว่าช้างเราตั้งท้องนะครับ
แรก เข้าบ้างไม่เข้าบ้าง อยู่ที่จังหวัดอยู่ที่อารมณ์
เดี๋ยวเข้าฉากปาลูกโป่ง
ที่ว่าส่วนใหญ่นะฮะวันนี้ครับขึ้นมาได้แล้วนะครับน้อง
ชุดบัสแล้วครับอันนี้ สายฟ้าแม่นยำมากนะครับปาลูกโป่งเดี๋ยวดู
ย้อนไปไม่
นะครับว่าแม่นยำจริงหรือเปล่า
เดียว เป็นอะไรครับพอ
นะฮะเพื่อนๆ
ได้ไม่ได้ ไปรุ่นใหญ่รุ่นนี้ได้
มีเราเตะฟุตบอลนะครับ
วงการตรงนี้
ขึ้นบัสเสร็จแล้วก็ไปรอที่พักครับมีโรงพักให้เรียบร้อยครับ
สองสามจังหวะไม่ได้จังหวะสุดท้ายย้อนลงไปที่บอล
ลานแสดงใหม่ของเรานะครับมีสถานที่ให้นักแสดงของเราพัก
ไหนฮะ
นะครับมีร่ม
ที่มาต่อไปนะครับดูช้างแฝดที่นี้ครับทองไปครับนะทองคำนะครับเราแยกยังไง
เรียบร้อยนะครับ เย็นๆนะฮะไม่ร้อนละไม่ต้องพึ่งร่มไม้แล้วฮะ
ทองคำข้างในมาก
นี่นะครับมีหลังคาสูงให้พักเรียบร้อย
ช้างแฝดในชื่อนี้ดูครับ ตู้
จุดไข่
ไม่เขามีไหม หมดแล้วโอเคครับต่อไปต่อเนื่องกับดูต่อไปครับกีฬาฟุตบอลต่อเนื่องนะครับผมนะครับต่อไปครับตัวนี้ก็เป็นเรื่องของสำคัญ
ต่อไปฟุตบอลนะครับฟุตบอล ฟุตบอลเป็นฉากสุดท้ายแล้วครับฉากสุดท้ายแล้วฟุตบอล
นะครับเตะฟุตบอลครับการเตะบอลก็เตะนิ้วเตะโทษนะครับผู้รักษาประตูยืนรอแล้วปรบมือเป็นกำลังใจผู้รักษาประตูด้วยครับวันนี้จะเสียไปกี่ประตู
ผู้รักษาประตูก็
เชิญกันนะครับน้องโมเม ดูกันต่อครับผมนะครับ
จ่อคิวครับจ่อคิวนะฮะกำแพงครับกำแพง
จังหวะได้ครับ
บนสูงกำแพงสวัสดีครับ
ดูรายละเอียดได้จังหวะนี้ โมเมปัดลูกนี้มาเป็นตัวผู้รักษาประตูผมยังไม่เข้าครับ
นี่ครับ เจ้าหญิงกะละมังครับ
ต่อไปนะครับดูนะครับมาหลังนะครับที่สองกีฬาฟุตบอลนะ
ไปไหนต้องมีกะละมังไปด้วยครับเจ้าหญิงกะละมังครับเป็นฟาง แต่โอ้ยใบใหม่ กะละมังใหญ่กว่าเก่าครับท่านผู้ชม กะละมังใหญ่กว่าเดิมครับกะละมังเก่า
มาแล้วพี่น้องมาแล้วพี่น้องฟุตบอลมาแล้วครับผม
เล็กๆเองนะครับแต่พังหมดแล้วมันบุบบี้ไปหมดนะฮะต้องเปลี่ยนกะละมังใหม่ฮะ
เตะลูกนี้
โอ้กำแพง
ขาสองคืนครับ
ต่อไปครับกะละมังครับ
ต่อไปผมรับน้องปรึกษากับกระมังน้องน้ำฝน
ครับกะละมัง ผู้รักษาประตูครับทองคำ
กระมังเบอร์ จัดไปตรงๆครับพลิกลูกนี้มาผู้รักษาประตูขาหลังเตะโอ้
ไปแล้วครับกะละมังครับ โอ้โห เซฟได้ครับ
แม่นมาครับยังไม่พลาดครับสามเที่ยวแล้วฮะ
ลูกที่
มีพายุแต่ต่อไปที่สี่ครับน้องถุงเงินปรบมือต้อนรับถุงเงินนะครับผม
3นะครับ ยังไม่พลาดนะถุงเงินครับถุงเงิน ถุงเงินครับ
สวัสดีค่ะ ยกมือ
ถุงเงินนะครับ
มีวงกว้างเลยครับ มาแต่ไกลครับมาจังหวะนี้ครับถุงเงิน
ยิงไปแล้ว ออกหลังครับ
ออกครับ
ต่อไปรัชตะครับ
ไม่ได้ต่อไปนะครับรัชตะครับ แนะนำชื่อให้ทุกท่านได้ เห็นตัวกันชัดเจนครับ
นักท่องเที่ยวจากน่านนะครับสองท่านนะครับมาไกลเลยครับจากน่าน
จำไม่ได้นะสามเชือกผ่านไปเมื่อกี้เชือกนี้เชือกที่ห้านะครับน้องรัชตะ
จากสุรินทร์เราเนี่ย ยิงไปแล้ว
ขาหน้าไหลมาสวนคืนดีผู้รักษาประตูช้างแฝดทองคำครับ เชือกที่6ครับ ปรบมือต้อนรับน้องสิทธิครับผม
มาแล้วครับสิบทิศครับ งาใหญ่มากครับสิบทิศนี่
สิทธิสวัสดีคุณผู้ชมก่อน
อนาคตในงานนี้ใหญ่นะ
สวัสดีก่อนครับสวัสดีลูกสวัสดีครับผมฝากให้ฝากตัวด้วยครับผมชื่อว่าสิทธิ มาเลยฮะสิทธิได้ยินเสียงซาวโยกหัวอยากจะแดนนะโยกมีอารมณ์ยังค้างอยู่เตะบอลครับเตะบอลครับลูกสะกิดครับ
สิบทิศยิงเข้าหรือเปล่านะครับดูครับ ไปแล้วสิบทิศ โอ้โหสะกิดเอาครับสะกิดเอาหลบก่อน
สะกิดมาก็สะกิดคืนครับ
หลบ ไปแล้ว
สะกิดขึ้นก็มาแห้งแผล จังหวะมันได้ขออภัยหลายๆ
ไปนู่นแล้วครับหลุดออกจาก
เฮ้ยสิทธิมาสะกิดมาวัยรุ่นจัดหนัก
รั้วไปแต่ปกติจะโดนรั้วครับรั้วมันกั้นไว้นะฮะ
ต่อไปสิทธิผ่านไปครับผมต่อไปครับเชือกที่7 ครับ
โอกาสที่จะมันลอดรั้วไปเนี่ยยากนะฮะ
น้องเบญญาครับปรบมือต้อนรับน้องเบญญาด้วยจ้า
วันนี้รอดไปแล้ว ครับเบญญา
สวัสดีค่ะ ยังผ่านไปนะครับ6เชือกแล้วนะครับสู่เชือกที่7ครับประตูแรกไม่เกิดขึ้นครับผมวันนี้ได้เจนลุ้น เบญญาจะติดมาหรือเปล่าเอาเลยลูกเบญญา
เบญญานะครับเบญญามาแล้วครับเบญญา โอ้ยตาย
ไหน
<laughs> ขอเป็นแค่สกิดเอาก็พอครับเบญญา
โอ้ยเจอลูกบอลลูกใหญ่แล้วตกใจ หนัก2 กิโลทุกคนนะลูกบอลลูกนี้ อีกลูกหนึ่ง3 โลนะ
แหมบ่อพลอยครับมาแล้ว
ต่อไปครับบอพลอย สวัสดีค่ะ บอพลอยนะบ้า บอพลอยนี่มาจากน้องบอพลอยก็ประตูแรกครับผมได้ไหม
บ่อพลอยครับ
บอพลอยทำได้ไหมบอพลอยไหนไหนไหนขาไหนดี เดี๋ยวคิดก่อน ตั้งหลัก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 
ตั้งหลักไหม
เดี๋ยวบอกพลอยตัดสินใจไม่ได้คุณผู้ชมครับผมให้โอกาสน้องครั้งเนาะโอเคครับครั้งที่สองเลย
บ่อพลอยเล่นตัวนะ
เอาที่เราถนัดครับเอาที่หนูถนัดเลย ทั้งหน้าทั้งหลังเอาหลังดีกว่า
ไปแล้วไปแล้วครับไป
ปั่นลูกนี้มามีสิทธิ์โอ้
โอ้
ยขาหลังยังเซฟดีครับ
พลาดขาหน้านะครับแต่เซฟได้ขาหลังนะครับ
โอ้ถึงว่าจะเตะหลอกก็เตะไว้นะผู้รักษาประตูยังเซฟได้รู้ทางครับผมต่อไปครับแสนคูณ
แสนคูณ
แสนคูณจ้า เนี่ยครับสู่เชือกที่8ที่9เรายังศูนย์ประตูอยู่นะ
แสนคูณครับ ยิงไปแล้วครับแล้วก็
แสนคูณ
โอ
กู้
เซฟได้อีกแล้วครับ วันนี้มาดีครับวันนี้
โอ้แน่นอนนะขาหน้าขาหลังลูกสาวประตูแบบนี้เข้ายากนะ
เดี๋ยวลุ้นแสนคำครับลุ้นแสนคำว่าจะยิงเข้าแล้ว
ว่ากันต่อไป ว่ากันต่อไปนะครับแสนคำครับผม
วันนี้รับชมกันยาวๆเลยครับ รับชมกันยาวๆเลยครับวันนี้
ต่อไปนะครับน้องแสนคำ
อ้าวแสนคำครับ
ไหน หลังลูกนี
มาแล้วครับแสนคำโอ้
้ มาแล้วครับผู้รักษาประตูเตะผิดครับ
นี่ฮะต้องแสน โอ้โห
มาแล้วครับประตูแรกครับจากน้องแสนการลูกบอลของถึงครับผมเตะดีกว่าครับเตะไปก่อนแล้ว
เข้าไหมครับ
เลยจังหวะที่จะเตะอีกก็ไม่ทันแล้วครับลูกตรงเข้าไปนะครับมาเป็นหนึ่งประตู มาไปครับตุ๊กแจประตูที่สองลูกต่อจากน้องตุ๊กแจ
ต่อไปจุ๊บแจงครับจุ๊บแจง จุ๊บแจงดาราดังครับจุ๊บแจง
มาแล้วชิปตรงนี้ชิปไปตรงนี้ไม่เข้ากรอบ
ไม่เข้าอีกแล้วครับโอ้
ตีสวยแต่ยังไม่ตรงกรอบนะ ไม่ตรงกรอบนะ
ต่อไปน้ำค้างครับ
ต่อไปนะครับน้ำค้างบ้างครับคุณผู้ชมครับน้องน้ำค้างครับสู้ครับน้ำค้างครับเอาต่อครับประตูที่สอง
ยอดทองครับยอดทอง
ได้แน่นอนได้แน่นอนไปลูกนี้ของน้ำค้างแจ่มแน่นอนครับดูฮะ
ตามด้วยสุพจน์ ไดมอนด์ ไอดา
เรียบร้อย
เข้าอีกแล้วเหรอ
สองประตูมาแล้วสองประตูแล้ว
โอ้
ต่อไปครับยอดทอง
ยอดทองครับ
วันนี้ท้ายมีทั้งเตะดีทั้งนั้นนะ มาได้ตอนช่วงท้ายแล้วครับลูกประตูที่สามต่อจากน้องยอดทองครับ ลูกประตูที่สามแล้วน้องยอดทองครับ
ยอดทองจะมาทางเราหรือเปล่ามาทาง
เตะไปเข้าที่ตั้งผิดจุด
ไม่แน่นอนครับโอ้โห
โอ้ยผิดไหม ยกไปเลยร้องไห้ดีไหมหลังสร้างเนาะ
นี่มีหัวเราะเยาะ หัวเราะเยาะหัวเราะเยาะ
ไม่รู้จะไปท่าไหนนะ เรียนสอนอ่านก่อนเลย
สุพจน์ครับสุพจน์
ไม่ยังครับผมยังไม่เข้านะยอดทองเตะโอ้โหเตะได้ดีต่อไปนะครับสุพจน์ครับ คนที่ขี่ช้างก็อยู่หลังช้างจะรู้มากนะว่าจังหวะที่เวลาเข้ามาตรงตัวไม่มีทางที่จะหลุดได้
สุพจน์ครับ
พุ่งไปตรงนี้ไม่เข้ากรอบอีก
ไม่เข้านะครับ
ผมเจอบ่อย ต่อไปครับไอ้หน้าครับ
ต่อไปไอด้าครับน้องไอด้านะ
ยังสองประตูอยู่นะคุณผู้ชมนะครับยังสองประตูประตูที่สามนะครับทางด้านหลังที่นี้ครับน้องไอ้ด้าครับ
ไอด้าจะเอาไงครับตั้งไกลครับ โอ
ได้แน่นอน้
ยไกลเกินครับต้องหยิบมาตั้งเตะเองครับ
ไกลไม่หวังผลอยากได้ เอาเขาของบ้างครับเอาเขาของบ้างประตูที่สามไอ้ด้า
เอาว่าไงครับผู้รักษาประตู
เอาเลยลูกเอาเลยหนึ่งสองสามเตะครับเตะลูกนี้ไม่เหลือโก้
ไม่เข้าครับโอ้โห
ไม่เข้า นี่โตเลยนะช้างที่อยู่หน้าผู้ชมนะทองแท่งเป็นน้องอายุนะครับประมาณแค่1 ชั่วโมงนะ
ไปครับช้างแฝดน้องครับน้องทองแท่งครับ ทองแท่งเจอกับทองคำแล้วครับ
ดูแฝดตัวจริงเสียงจริงครับผม
นี่แฝดประทับแฝดแล้วครับ
เลยครับทองแท่งไม่ต้องไปนะพี่ลงครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องเกรงใจ เป้าหมายคือต้องทำประตูให้ได้นะฮะ กีฬาครับเกมกีฬาครับ
ยิงลูกนี้ ไม่เข้านะครับ
ตามจะเตะไกล
โอ้
น้ำที่ตั้งทองนะ
ครับต่อไปสายฟ้านะครับ
ทองได้15 เดือนแที่ควายบอกประมาณนี้
ไม่ให้วิ่งนะ เราจะให้น้องเดินนะครับเดินค่อยๆเหยาะๆนะครับได้ออกกำลังกายนะครับเหยาะๆแล้วก็
22
ค่อยมาเตะเอานะ
ต่อนะครับ
ไม่ให้วิ่งเหมือนกับเด็กๆนะ
น้องสาย
น้องๆเขาวิ่งได้ครับ
ฟ้า
สายฟ้านี่
เหลี่ยมไหนดี
นี่พอแค่นี้โอ
หรือ โอ้
้
ยมองอยู่นะแต่ชนเสาดูอีกอ่ะเปลี่ยนตัวบ้างกันแล้วกันครับ
มาเปลี่ยนตัวแล้วครับ
มาแล้วครับน้องยอดทองน้องสายฟ้าผู้สามประตูเดี๋ยวให้ทองคำเอาคืนบ้างฮะในเวลาผ่านไปครับผมได้สองประตู
ปิดท้ายการแสดงครับ น้องทองคำ ผู้รักษาประตูสองเชือกเลยครับ
มาต่อด้วยเชือกนี้แล้วกันสาวที่แกเป็นผู้สามตัวยอดทองครับ
เชือกเดียว สองเชือกคุมเชิง เดี๋ยว
จัดไป
ทองคำ
ทองคำจัดไปครับจบแบบงามขาหลัง ควายลูกนี้
โอ
ไม่ได้
้
โอ้ ขออีกครั้งครับขออีกครั้งครับโอ้นะครับเชือกสุดท้ายแล้วครับผมปิดท้ายแล้วครับน้องทองคำครับ
สุดท้ายแล้วครับปิดท้าย
ดูสุดท้ายเชือกสุดท้ายครับปันอีกครั้งขาหลัง
ปั๊บ
โอ้ ไม่ตรงกรอบจบไม่ได้ตรงนี้
ไม่เข้าอีกแล้วนะครับโอ้
โอเคก็ประมาณนี้ก็แล้วกันการแสดงช้างรอบแรกประจำวันนี้ท่านผมขอเสียงปรบมือก็เป็นกำลังใจกับนักแสดงที่ได้ครับ
รอบเช้าครับก็จบลงแล้วนะครับ ก็ไปรับของรางวัลกันนักท่องเที่ยวนะ
ในชื่อของคนเรียกท่านมาที่รับขอบครับของการแสดงช้างนะครับรอบ แรกประจำวันนี้ก็จบลงแต่เพียงนี้ครับผม Now Food Show is over. Thank you for listening.
ครับ ไปรับ
Is by Richard ขอบคุณทุกกำลังใจมอบให้นะ
อาหารจากนักท่องเที่ยวนะครับ รับของรางวัลกับนักท่องเที่ยวนะ
ทีนี้ก็ให้ความรักประทับใจอย่างให้รางวัลน้ำใจกับช้างเพิ่มเติมเชิญตามอัธยาศัยแล้วกันครับผม จากสมัครจะลูกช้างให้รางวัลน้ำใจก่อนที่เวลาพาจากกันได้จ้า
นักท่องเที่ยวก็จะ ลงมาป้อนอาหารช้าง
นะครับสำหรับกิจกรรมต่อไปนะครับให้ช้างและกิจกรรมต่อไปท่านใดอยากศึกษาความรู้ความรู้ต่างก็อยู่มีอยู่นะครับภายในอาคารพีระมิดพิพิธภัณฑ์แล้วก็โรงช้างจำลองช้างสำคัญครับผมอยากจะถ่ายรูปมุมที่สวยก็เยอะแยะมากมายนะครับหลายพื้นที่ไม่ว่าจะภายในอาคารพีระมิดพิพิธภัณฑ์นะครับหรือ
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับการแสดงรอบเช้านะครับ ในช่วง ท้ายรายการแสดงนะครับ บรรยากาศหลังฉากนะครับ การพัก ของช้างแสดงนะครับก่อนที่จะเข้าคิว ลงฉากนะครับ
นะครับที่นักเที่ยวมาแล้วต้องได้ถ่ายรูปที่หอชมช้างหรือหอชมวิวครับผม
แล้วเราก็ การปฏิบัติงานก็
จุดที่ถ่ายรูปสวยนะครับ
เขาจะมีการเซ็นชื่อนะฮะ
ก็ไป นะครับถ่ายภาพถ่ายรูปกันได้นะครับตามสะดวกตามอัธยาศัยครับผม
เจ้าหน้าที่ก็จะเซ็นที่ รายละเอียด
อันนี้ท่านอยากจะนั่งช้างนะครับติดต่อซื้อบัตรซื้อตั๋วที่บริเวณเกยนั่งช้างนะครับผม 100 บาทต่อท่านต่อคนนะครับบัตรนั่งช้าง
อัน นี้ชื่อช้าง อันนี้ รายการที่ทำ
อ่านชาร์จ 200ถ้าเป็นเด็กคนละ20
ครับนี่ก็
ว่าน้องช้างแต่ละเชือกทำอะไรบ้างในแต่ละวัน
บาทนะฮะติดต่อซื้อบัตรซื้อตั๋วนั่งช้าง
เราจะมีการเช็คไว้
นะครับการแสดงช้างรอบต่อไปนะครับบ่าย2 โมงรอบสุดท้ายบ่าย2 โมงนักเที่ยวกำลังเดินทางเข้ามาถึงระบบยังไม่ได้ชมแต่ตอนต้นเนาะยังไม่ได้ชมแต่ตอนแรกนะครับก็ยังมีเวลาอยู่นะครับการแสดงช้างรอบสุดท้ายในโชว์
เช็คไว้นะครับเช็คทุกวันนะครับเช็คทุกรอบนะครับผม ทุกรอบ ก็จะมีการปฏิบัติหน้าที่นะครับ ที่เป็น ทีมงานนักแสดงนะครับเบื้องหลังของเรานะ
บ่าย 2 โมงนะครับท่านสามารถนะครับอยู่ได้ตลอดทั้งวันนะซื้อบัตรตั๋วครั้งเดียวท่านสามารถอยู่ได้ตลอดทั้งวันเที่ยวได้ตลอดทั้งวัน
ก็ บัวลอย family นะฮะ
ถ้าท่านมีเวลาอยู่ก็ผมไม่ต้องซื้อบัตรซื้อตั๋วเพิ่มนะฮะว่าอยากจะดูการแสดงของช้างต้องซื้อบัตรซื้อตั๋วเพิ่มรอบที่สองไม่นะ
ทำคุณยายบัวลอย family นะ ห้องพากเราเนี่ยเป็นห้
ครับผม
องพากนะฮะ
ภาพนี้ นะครับก็สองรอบ2 เวลา 10 โมงบ่าย 2จ้านะครับยังไงก็นะครับ
ครับก็ ฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่อง
เราดูเราชมกันได้นะทุกท่านครับผม นะครับเราดูเราชมกันได้นะครับถ้าท่านไม่รีบไปที่อื่นนะฮะ
สมชายมณี MC สุนทศ
ก็เรา
เจ้านายด้วยนะครับ
ดูแลอยู่จนถึงเวลา
นะ ก็ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
10:30 น.ครับผมเราดูติดตามเนาะ
นะแล้วพบใหม่นะครับคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
ก็เจอกันสายนี้ก็ตามกันใส่แล้วกันขอบัคุณทุกท่านนะครับที่แวะมาเยี่ยมเยียนนะขอบคุณท่านที่ได้เสียสละทรัพยากรนะครับ
บ